อืมครับ
อีกกลุ่มที่ต้องจับตาแลเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะคะบางดุลซึ่งตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะเขาก็เปิด
ครับ
Walk in นะคะให้กลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยค่ะเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและก็ลดความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์บริการวัคซีนนอกอาคารนะคะซึ่งเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้เปิด Walk in ค่ะให้กลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะคะเข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน หกร้อย โดสทั้งวัคซีนซีโนแวคแล้วก็วัคซีนไฟเซอร์ฟาซิซอมสำหรับเด็กแล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยค่ะพาบุตรหลานเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยอำนวยความสะดวกดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งได้ผ่านมาค่ะก็ยังไม่มีรายงานผลข้างเคียงของวัคซีนอันไม่พึงประสงค์นะคะพยาบาลวิชาชีพพัชรวจีตันทโสภิตพยาบาลวิชาชีพศูนย์วัคซีนโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก็ได้บอกค่ะว่าการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยผู้ปกครองก็ walk in นะคะนำบุตรหลานเนี่ยมาเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยได้เน้นย้ำค่ะให้ผู้ปกครองหนึ่งคนเนี่ยต่อเด็กหนึ่งคนนะคะเพื่อลดความแออัดทางนี้เนี่ยก็ให้การบริหารเนี่ยเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองนะครับต้องเตรียมเอกสารทางเอกสารแสดงความประสงค์ให้เด็กฉีดวัคซีนแบบคัดกรองก่อนรับวัคซีนด้วยนะครับสูติบัตรหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่มีเลขสิบสามหลักที่ทางราชการออกให้
อืม
รวมถึงเตรียมความพร้อมด้านร่างกายของบุตรหลานทั้งก่อนและก็หลังเข้ารับการฉีดวัคซีน
ค่ะ
ตามคำแนะนำของอ่าตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยการให้บุตรหลานพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำมากๆจะช่วยลดอาการข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์ได้ส่วนอาการเจ็บบริเวณที่ฉีดตัวร้อนรุ่มๆเนี่ยถือว่าเป็นอาการปกติทั่วไปของการรับวัคซีนนะครับด้านผู้ปกครองต่างก็มีความมั่นใจในในวัคซีนหลังจากที่ได้มีการศึกษาเบื้องต้นจึงตัดสินใจให้บุตรหลานเนี่ยมารับการฉีดวัคซีนซึ่งประกอบกับช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยกำลังระบาด ติดกันง่ายถึงแม้ว่าติดแล้วอาการจะไม่รุนแรงก็ตามนะครับแต่ว่าติดคิดว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับบุตรหลานเนี่ยปลอดภัยที่สุด
อืม
ส่วนตัวแทนเด็กที่มาฉีดวัคซีนก็บอกว่านะครับได้มีการเตรียมความพร้อมด้วยการทานอาหารแล้วก็พักผ่อนอย่างเต็มที่เมื่อฉีดแล้วไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะครับจึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาฉีดวัคซีนเมื่อเปิดเทอมแล้วนะครับจะได้รับมาเรียนรวมกันเพื่อนๆเนี่ยได้ตามปกติด้วยนะครับ
อืมก็จะเห็นนะคะว่าเนี่ยทั้งสองกลุ่มทั้งกลุ่มหกศูนย์แปดแล้วก็กลุ่มเด็กอายุ
อืม ใช่ครับ มัน ครับ
ห้าถึงสิบเอ็ดปีเนี่ยเป็นกลุ่มที่สำคัญมากเลยนะบังเพราะว่าต้องแคบรับวัคซีนและ
อืม ใช่ครับ มันครับ
ถ้าหากว่าเช่เช่ไม่รับนี่ก็เสี่ยงนะเพราะว่าเหมือนกลุ่มเด็กอย่างที่บังบอกว่าบันบือหน้าตาฉีดปุ๊บได้แล้วไปเรียนตามปกติกับเพื่อนๆใช่ไหม
อืมมันถูกครับ อืม อ่าใช่ครับเพราะว่าช่วงนี้นะถือว่าเป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆด้วยนะครับก็ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็ไปฉีดวัคซีนเสียด้วยนะครับเพราะว่าเรามาเปิดเทอมเนี่ยจะได้ไปเรียนกับเพื่อนๆได้ตามปกติด้วยนะครับน้องสาวหนุ่ย
อืม ใช่ก็คือ มันก็คือตอนนี้เราบอกว่า
อืม
walk in ได้เลยนะไปได้เลยค่ะ
ใช่ครับ